ช่วงที่สองนะครับของเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับทางธนาคารออมสินครับก็เชิญชวนออมเงินกับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษดอกเบี้ยสูงมีให้เลือกทั้งแบบห้าเดือนแล้วก็เจ็ดเดือนนะครับสำหรับดอกเบี้ยของห้าเดือนนะฮะเผื่อเรียกพิเศษห้าเดือนเนี่ยดอกเบี้ยอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีเทียบเท่าเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีและสำหรับเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษประเภทเจ็ดเดือนนะครับอันนี้รับอัตราดอกเบี้ยที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่ากับเงินฝากประจำที่ หนึ่งจุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเปิดบัญชีขั้นต่ำ หนึ่งหมื่น บาทฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาทรับฝากทั้งบุคคลธรรมดาและนิติบุคคลโดยบุคคลธรรมดารับดอกเบี้ยเต็มไม่เสียภาษีนะครับฝากได้แล้ววันนี้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาครับจนถึง สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าจนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขก็เป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับศึกษารายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช จี เอส บี Contact Center หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคมธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมนะครับส่วนทางสำนักงานกสทช.เขามีการจัดการอบรมการสร้างเสริมหรือว่าการเสริมสร้างความเข้มแข็งนะฮะให้ความรู้สำหรับผู้บริโภคนะเครือข่ายภาคประชาชนแล้วก็ผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมในยุคดิจิทัลนะครับโดยการอบรมดังกล่าวครับจัดขึ้นโดยสำนักเรื่องร้องเรียนและคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมนะครับเพื่อเสริมสร้างและก็พัฒนาเครือข่ายภาคประชาชนนะให้เป็นแกนกำลังสำคัญในการวางแผนการทำงานแล้วก็การเสริมสร้างความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะในการพัฒนากลไกการทำงานบูรณาการแล้วก็การเสริมสร้างขีดความสามารถของประชาชนผู้บริโภคนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือจุดประกายความคิดครับในการสร้างความตระหนักรู้ในชุมชนนะเพื่อให้เกิดความยั่งยืนนะของการคุ้มครองผู้บริโภค ในกิจการโทรคมนาคมภาคประชาชนนะครับซึ่งก็มีผู้เข้าร่วมอบรมนะฮะซึ่งเป็นผู้นำของเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างเนี่ยจำนวนเจ็ดสิบคนนะฮะทั้งนี้ครับทางกสทช.นะฮะก็มุ่งมั่นนะที่จะดำเนินการสนับสนุน การทำงานของเครือข่ายผู้บริโภคแล้วก็เครือข่ายของภาคประชาชนอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในด้านการพัฒนาศักยภาพนะการสนับสนุนองค์ความรู้นะการสร้างกลไกการทำงานที่มีประสิทธิภาพนะครับเพื่อให้ประชาชนได้รับความคุ้มครองสิทธิอย่างเป็นธรรมแล้วก็ทั่วถึงนะฮะนำไปสู่การพัฒนาการคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการโทรคมนาคมอย่างมีส่วนร่วมแล้วก็ยั่งยืนต่อไปนะครับส่วนทางบริษัทบางปะอินโคเจเนเรชั่นนะครับจำกัดนะบริษัทในเครือ บริษัท ซี เค Power จำกัดมหาชนนะครับ ได้รับประกาศนียบัตรการรับรอง carbon footprint ของผลิตภัณฑ์ครับ Carbon Footprint of Products นะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกนะฮะหรือว่า อันนี้เขาเป็นองค์การมหาชนนะ ซึ่งก็มีทางด้านของคุณวรวุฒิอนุรักษ์วงศรีนะกรรมการผู้จัดการเข้ารับมอบประกาศนียบัตรจาก คุณณกร ตักกะวิรพัฒน์นะครับผู้อำนวยการขององค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกที่สถาบันเพื่อการยุติธรรมแห่งประเทศไทยองค์การมหาชนนะฮะโดยการได้รับประกาศนียบัตรครั้งนี้นะครับส่งผลให้ทางโรงไฟฟ้าบางปะอินโคเจเนเรชั่นได้รับรองสลาก footprint นะ carbon footprint เนี่ย ผลิตภัณฑ์หลักเนี่ยครบถ้วนเลยนะครับทั้งในส่วนที่เกี่ยวกับไฟฟ้าแล้วก็ไอน้ำนะครับอันนี้สะท้อนถึงอะไรสะท้อนถึงความมุ่งมั่นครับในการพัฒนานวัตกรรมลดการใช้พลังงาน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการการผลิตไฟฟ้าตลอดห่วงโซ่คุณค่าขององค์กรเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเนี่ยให้เป็นศูนย์นะภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม นะครับอ่ะอันนี้ก็แสดงความยินดีนะกับทางด้านของบางปะอินโคเจเนเรชั่นจำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ ซี เค Power จำกัดมหาชนนะอ่ะอันนี้ก็ ก็ช่วยกันนะในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะช่วยกันในเรื่องของการจัดการเรื่องของก๊าซเรือนกระจกนะครับอ่ะคำถามของเราวันนี้ง่ายๆครับธนาคารออมสินครับเขานำเสนอสินเชื่อออมสินรีการ์ด รวมหนี้บัตรเครดิตไว้ที่เดียววงเงินกู้สูงสุด ห้าแสน บาทผ่อนนานกี่ปีวันนี้มอบเป็นตุ๊กตาหมีน่ารักนะครับจากทางธนาคารออมสินจำนวนหนึ่งรางวัลนะคุณผู้ฟังที่จะร่วมสนุกกันก็สามารถไปตอบคำถามใน Facebook Live นะครับในเพจเก็บเบี้ยใต้ถุนร้านหรือว่าใน YouTube เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือใน TikTok เก็บเบี้ยใต้ถุนร้านนะครับเดี๋ยวทางรายการเขาจะสุ่มผู้โชคดีแล้วติดต่อกลับไปนะครับเรื่องของฝนฟ้าอากาศเดี๋ยวดูกันสักหน่อยนะช่วงสัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าเนี่ยนะจะเป็นยังไงเห็นล่าสุดนี่มีเตือนเรื่องของพายุนะแต่ว่าอาจจะส่งผลกับบ้านเราหรือไม่อย่างไรคุยกับท่านผอ.กอง พยากรณ์อากาศนะครับแล้วก็เป็นรองโฆษกของกรมอุตุนิยมวิทยาด้วยผอ.สมควรต้นจานนะครับสวัสดีครับผอ.ครับ
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ฟังด้วยนะครับ
ครับผมผอ.สัปดาห์นี้มาอัปเดตหน่อยผอ.เห็นกรมอุตุออกประกาศมาว่ามีพายุโซนร้อนเนาะตอนนี้ขยับขึ้นเป็นโซนร้อนแล้วอะไรมีแท็กเหรอมันอ่านว่าอะไรฮะ
มีแขกมีแขก
มีมีมีแท็กนะไม่มีแท็กนะมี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 แท็กนะ
มี มีแขก
อ่ามีแท็กเนี่ยเกิดในทะเลจีนใต้ใช่ไหมแล้วเดี๋ยวมันจะพัดไปที่ไหนอย่างไรมันจะส่งผลกระทบอะไรกับบ้านเราอย่างไรไหมฮะ
ที่จริงมีแขกเนี่ยดูแล้วเย็นนี้นะครับก็น่าจะขึ้นฝั่งที่จีน แถวก็หรือว่าเราออกทางตอนใต้ของจีนนะครับก็คงไม่ได้ส่งผลกระทบกับบ้านเรา จากตัวศูนย์กลางของของ center ตัวตัวศูนย์กลางของพายุนะครับ
ครับ
แต่ว่าที่ที่มันมีผลกระทบจริงๆช่วงนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของ ร่องมรสุมนะ
อืม
ซึ่งร่องมรสุมกับมรสุมที่พอพายุมันเข้ามาใกล้นะช่วงที่มันเป็นพายุโซนร้อนเนี่ยมันก็จะดึงมรสุมให้มีกำลังแรงขึ้น แต่ร่องที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวแนวฝนเนี่ยยังเกิดขึ้นได้อยู่แต่ว่าจากเดิมที่แนวร่องมรสุมเนี่ยเขาพาดผ่านในบริเวณภาคกลางภาคอีสานตอนกลางตอนล่างภาคตะวันออก แล้วก็กรุงเทพมหานครปริมณฑลเนี่ย มันก็จะขยับสูงขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับอาจจะไปพาดผ่านทางอีสานตอนบนภาคเหนือบ้างในช่วงวันสองวันนี้นะครับขยับสูงขึ้นไปเพราะฉะนั้นฝนในพื้นที่ทาง ตามแนวร่องมรสุมที่ พาดผ่านอยู่เดิมมันก็อาจจะเบาลงไปบ้างแต่ก็ยังมีฝนที่กระจายตามมรสุมอยู่สองสามวันข้างหน้านี้ นะครับอันนี้ก็เราก็จะเดี๋ยวมามาตรงนี้แท็กเนี่ยคงคงน่าจะวันสองวันนี้คงน่าจะจบแล้วล่ะนะคงจะสลายตัวไป แต่ว่าที่เราติดตามต่อเนื่องเนี่ย
อืม
ก็คงจะเป็นพายุ ลากาซานะลากาซาหรือลากาซาเนี่ยนะภาษาฟิลิปปินส์เนี่ย
ครับ
นะครับก็ช่วงนี้ก็ยังเป็นพายุโซนร้อนเช่นเดียวกันแล้วก็มีแนวโน้มที่จะแรงขึ้นแต่ว่าตอนนี้ยังอยู่ไกลอยู่นะครับยังอยู่ทางด้านตะวันออกของฟิลิปปินส์บริเวณทางด้านตะวันออกของเกาะของเกาะลูซอนนั่นแหละ
อืม
ก็ก็คือช่วงยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ทางด้านทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วก็คาดว่าน่าจะแรงขึ้นแต่เพราะพายุลูกนี้มันมีเวลาพักตัวนานเนาะมันก็จะอยู่ในทะเลนานไปหน่อยเพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะเป็นพายุไต้ฝุ่นได้ในช่วงวันที่
อืม
ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่แล้วก็จะเคลื่อนตัวเข้าทางด้าน ทะเลจีนใต้ตอนบนแล้วก็ผ่านทางด้านเกาะไหหลำที่เข้าสู่ทางด้านอ่าวตังเกีย
ครับ อืม
นะอันนี้ก็คงจะต้องติดตามว่าจะมีโอกาสเคลื่อนตัวเข้าสู่บ้านเราไหมในช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบหกมาเนาะอันนี้ก็คงเป็นเป็นเป็นระยะที่เราจะต้องติดตามอยู่แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยจะสังเกตว่าหลายหลาย ในมหาสมุทรเองก็เริ่มมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำมากขึ้นเนาะถี่ขึ้น
ครับ
นะก็มันเป็นไปตามฤดูกาลมันนะครับส่วนในเรื่องของการประกาศของกรมเองก็คงต้องเป็นไปตามฟังก์ชันงานนะครับว่าช่วงนี้ก็จะปรับนิดนึงว่าในกรณีที่มันไม่มีผลกระทบกับบ้านเราเนี่ยก็คงอาจจะไม่ให้ความสำคัญมากนัก
อืม
ก็คืออาจจะประกาศวันละครั้งนะเพื่อให้ประชาชนแตกตื่นเนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบอกมีพายุอ่าแล้วบอกฝนแต่ว่าฝนมันไม่ได้เกิดจากพายุเองเนี่ยเดี๋ยวก็จะเกิดความสับสนแล้วก็อาจจะตีรวมว่าเป็นจากอิทธิพลของพายุได้นะครับอันนี้ก็
อืมๆ
เป็นเป็นการติดตามครับ
อืม แต่ว่าถ้าดูปีเนี้ยจริงๆ ถ้าจนถึง จนถึงช่วงเนี้ยจะ นี่จะสิ้นเดือนกันยานะ พายุไม่ได้เข้าสักลูกเลยนะ
ยังเลยครับตอนนี้ก็ยังรออยู่ว่าตามที่เราคาดการณ์ว่าหนึ่งถึงสองลูกเนี่ยจะได้สักลูกไหมคือถ้าไม่ได้เดือน ช่วงตั้งแต่ปลายเดือนกันยาเนี่ยครับก็ยังมีมีลุ้นอยู่นะครับว่าช่วง ตั้งแต่บนโดยปกติเนี่ยตามสถิตินะครับช่วง ปลายกันยาแล้วปกติอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มาพายุสุริกเนาะช่วงช่วงประมาณสักวันที่ยี่สิบ
ครับ
มาเข้ามาทางด้านภาคอีสานตอนบน นะครับปีนี้ก็คาดว่ายังมีลุ้นอยู่ว่าเพราะว่า ถึงแม้ว่าไอ้เจ้าตัว ลากาซาแล้วสมมติเข้ามาทางด้าน บริเวณอ่าวตังเกียเนี่ยแล้วก็ขึ้นสู่เวียดนามแล้วอาจจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันก็ เพราะว่ามันมีมวลอากาศเย็นอยู่ข้างหน้ามันนะครับอาจจะอาจจะอ่อนกำลังลงเร็วกว่าก่อนที่จะขึ้นฝั่งแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวใหม่อีกในช่วงที่ผมยี่สิบเอ็ดก็ยังต้องลุ้นต่อไปว่ามันจะเคลื่อนตัวทางตะวันตกเข้ามาทางด้านภาคอีสานเราได้ไหม
อืม
นะครับก็เป็นเพิ่งเป็นลูกที่สิบเก้าครับเพราะช่วงนี้มีพายุอยู่สามลูกในทะเลจีนใต้นะ
อืม
แต่ว่ามีอยู่สองลูกนี่แหละที่เราจะต้องตามแต่มีแท็กน่าจะจบแล้วละวันนี้นะครับน่าจะขึ้นฝั่งจีนที่จีนแต่ว่าตัวที่จะต้องติดตามแล้วก็เฝ้าระวังอยู่ก็คือตัวลากาซาจากฟิลิปปินส์ที่ที่อยู่ทางตะวันออกตอนนี้นะครับก็จะมีโอกาส
ครับ เออผอผมถามหน่อยในในกรุงเทพมหานครเนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่ามันมาตามนัดตลอดนะ <laughs> ทุกวันตอนเย็นเลย <laughs> พอ
นะที่กัน
อันนี้อันนี้คือเป็นปกติของมันใช่ไหม
เอ่อตามฤดูกาลของมันนะครับเพราะปกติช่วงกันยาตุลาเนี่ยตัวแนวร่องมรสุมก็จะเลื่อนลงมา
ครับ
เอ่อภาคกลางภาคอีสานเนาะ
อืม
ตามตามลักษณะตัวความเมทอโรยีตามภูมิอากาศของเราครับปกติช่วงกันยาเนี่ยเราก็จะเริ่มมีมวลอากาศเย็นจากจีนนะครับแผ่ลงมาแต่ว่าเนื่องจากว่ามวลอากาศเย็นที่มาช่วงนี้มันไม่แรง เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะเกิดให้มันมีแนวร่องมรสุมสวิงขึ้นลงอยู่นะครับซึ่งว่าวันไหนที่มันมีตัวพายุมาช่วยให้มันนั่นมันอาจจะดึงตัวร่องมรสุมนี้ขึ้นไปทางภาคผ่านตอนบนมากขึ้นแต่ว่าสักพักนึงก็จะส่งมวลอากาศเย็นดันกลับลงมาเช่นเดียวกันอย่างเช่นช่วงยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยทางอีสานเนาะภาคกลางอีสานตอนบนภาคเหนือก็อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้น อ่าแต่พอหลังจากที่สมมติพายุมันตัวตัวมีแท็กนี่ผ่านไป นะครับก็ร่องมรสุมก็เริ่มกลับลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นภาคอีสานอีสานตอนกลางภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกก็มีฝนเพิ่มกลับเข้ามาอีกตั้งแต่ยี่สิบห้า
อืม
ยี่สิบหกนะครับก็จะเป็นฝน ในพื้นที่ตอนกลางๆของประเทศมากกว่านะครับ
อืมอืมเพราะฉะนั้นถ้าผมฟังอย่างนี้ก็เอ่อสองวันนี้นะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอาจกรุงเทพอาจจะเบาลงใช่ไหม
เอาลงไปนิดนึงนะแต่ว่าเดี๋ยวยี่สิบเอ็ด
ครับ
ยี่สิบสองก็น่าจะต้อง ดูอีกทีนึงว่าในพื้นที่ บริเวณคือจริงๆมันก็ฝนมันไม่ได้หายเนาะเพียงแค่ว่าหนักเบาสลับกันในแต่ละวัน
ครับ
บางที มีหนักมากอย่างเมื่อวานเองเนี่ยที่จันทบุรีก็มีหนักมากนะวัดได้ตั้ง ร้อยห้าสิบแปด
อืม
ร้อยห้าสิบแปดจุดหกทีเดียว ที่ผิวสถานีซึ่งอันนี้ก็เป็น แนวเดียวกับที่มรสุมที่มันมีกำลังแรงขึ้นนะครับพอพายุเข้ามาใกล้ก็ดึงมรสุมให้แรงขึ้น
ครับ
ลมมันก็จะพัดอากาศ
ครับ
แต่ว่าช่วงพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้ก็อาจจะกระจายไปนิดนึง
ครับเอ๊ะผอฮะของเราหน้าหนาวปีนี้จะมาช่วงไหนฮะ
ครับ ก็จริงๆกำลังตามอยู่นะว่าถ้าเกิดในอิทธิพลตามฤดูกาลถึงกลางเดือนตุลาคมเดือนหน้าเนี่ย ทิศทางของลมจะเริ่มเปลี่ยนละ
อ๋อ
นะครับแต่ว่าเนื่องจาก มันยังมีตัว เขาเรียกว่าหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับยังทำให้ทิศทางของลมยังแปรปรวนอยู่ที่จากนี้ไป นะครับก็อาจจะมีหลายลมหลายกระแสนะครับแต่ว่าถ้าจะให้มันมีมวลอากาศเย็นที่จะทำให้มีผลต่อเรื่องของสภาพอากาศหนาวเย็นจริงๆผมว่ามันน่าจะหลังจากสัปดาห์ที่สองของเดือนพฤศจิกายนไปแล้ว
โอ้
เพราะว่า เพราะเพราะจริงๆช่วงตอนเอ่อเริ่มถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเนี่ย สักกลางเดือนเนี่ยน่าจะเริ่มเย็นๆมาแล้วล่ะบางบางบางวันนะน่าจะได้สัมผัสกันบ้างแต่บางวันก็แล้วก็ทั้งฝนทั้งหนาวมามาพร้อมๆกัน
ครับ
นะ แต่ว่ากำลังของมวลอากาศเย็นช่วงนี้มันไม่แรงครับถ้าเกิดว่าจะให้แรงมีความรู้สึกได้อุณหภูมิลด ลง สองถึงห้า องศาเนี่ยมันก็ต้องสักเส้นประมาณพันยี่สิบ ยี่สิบสองนะครับมาพัดผ่านในบริเวณภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอันนั้นอุณหภูมิจะลดลงชัดเจนตอนนี้มันก็อยู่ประมาณสักเป็นกำลังปานกลางเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ว่าก็จะทำให้ร่องมรสุมเนี่ยยังไม่ไปไหน นะครับก็ตอนนี้ก็รับผลฉ่ำๆไปก่อน นะครับแต่ว่าถ้าเป็นภาคเหนือภาคอีสานช่วง
อืม
ปลายเดือนตุลาคมในสัปดาห์ที่สามที่สี่ก็น่าจะเริ่มเย็นลงแล้วล่ะนะครับทิศทางลม
ครับ
เริ่มเปลี่ยนแล้วแต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางภาคตอนออกนะครับผมว่ามันน่าจะสัก ต่อสัปดาห์ที่เดือนต้นเดือนของเดือนพฤศจิกายนทีเดียวนะครับยังต่อเนื่องอยู่
ครับ ครับผมได้ครับวันนี้ขอบพระคุณผอมากนะครับที่มาช่วยอัปเดตให้ฟังนะทั้งมีแท็กนะแล้วก็ไอ้ลาลาลาตาซาที่จะมีต่อไปในอนาคตนะขอบพระคุณนะครับ
มาลุ้นกันดีกว่าจะได้สักลูก
ครับ
ครับ
ครับผมได้ครับขอบพระคุณสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับท่านผอสมควรต้นจานนะฮะผู้อำนวยการ กองพยากรณ์อากาศนะครับแล้วก็เป็นรองโฆษกของกรมอุตุนิยมวิทยานั้นหมายความว่าสองวันนี้อ่ะยี่สิบเอ็ดใช่ไหมเสาร์อาทิตย์นี้ดีกว่านะเอ่อเรื่องของมีแท็กนะอันนี้จะทำให้ฝนเนี่ยมีในพื้นที่ภาค เหนือตอนเอ่อขอไปภาคกลางตอนบนนะอ่าร่องมันขยับเพิ่มขึ้นไปสูงขึ้นไปหน่อยนะแล้วมันอาจจะทำให้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลอะไรแถวเนี้ยนะฝนอาจจะเบาสักนิดหนึ่งนะไม่หนักเหมือนช่วง สามสี่ วันก่อนนะครับแต่ก็แต่ยังไงก็ตามทีฮะเรื่องของอากาศบางทีเราก็ไว้ใจไม่ได้นะใช่ไหมมันมีความแปรปรวนนะครับเรื่องของสภาพอากาศโดยเฉพาะ อุณหภูมิของ โลกที่มันมีการเปลี่ยนแปลงปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยนะส่งผลให้ของน้ำทะเลปรับตัวสูงขึ้นนะกระแสน้ำอุ่นกระแสน้ำเย็นโอ้ยนะบ้านเรานี่ปัญหาหลายอย่างจริงๆนะครับขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามนะกลับมาเจออีกทีวันจันทร์นะสิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับผมณัฐพงศ์วันนี้ลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ